สวัสดีเพื่อนๆก็วันนี้ ก็เร่งเรื่องไม้กฤษณา ก็การปลูกไม้กฤษณาแล้วก็ ให้มันเกิดแก่นแบบนี้นะครับ ก็ การที่ไม้กฤษณาเกิดแก่นก็มันมีการกระตุ้นให้เกิดแก่นนะครับ ก็ บางคนก็ประสบความสำเร็จสูงสุด หรือระดับกลางหรือว่าบางคนก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ก็มีตัวอย่างให้แลกัน มากนะครับ กระตุ้นแล้วไม้ตาย กระตุ้นน้อยเกินไป ซึ่งก็คุณภาพของไม้ ก็มันมีหลายระดับนะครับ ก็นี่ก็ผมก็ ทดลองการกระตุ้น ทดลองกระตุ้นมา2 ปีเสร็จๆชิ้นนี้2 ปีเสร็จๆก็คือทดลอง ตัดลงมาก็คือก็ได้เป็นชิ้นไม้นะครับ ก็ รูปร่างเราต้องการแบบไหนก็ได้นะครับ รูปร่างของไม้ต้องการแบบไหนก็ได้ ชิ้นเล็กชิ้นยาวชิ้นใหญ่ เกรดประมาณไหนนะครับมาตอนนี้ก็คือ ต่อไปจากนี้ก็คือสร้างได้หายแล้วนะครับ ก็ ผมก็เขียนตำรานะครับนี่ก็คือตำราสร้างแกนไม้กฤษณานะครับ ก็มีเอกสารอยู่5แผ่นประกอบ2แผ่นนะครับก็รวมเป็น7แผ่น จะบอกไม่ตุกสิ่งนะครับตั้งแต่เริ่มต้น ทำให้เกิดแกนสร้างกระตุ้น ผลิตสารกระตุ้นก็วิธี การเจาะ วิธีสร้างให้เกิดแกน ชิ้นเล็กชิ้นยาวชิ้นใหญ่ก็บอกเม็ดนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือสารกระตุ้นนะครับ สารกระตุ้นการที่ผลิตสารกระตุ้นก็ไม่มีสารเคมีใดๆเจือปนนะครับ คือ เพื่อนได้ตำราเพื่อนจะรู้นะครับ ซึ่งต่อไปในอนาคตนี้ พอเราก้าวถึงตลาดระดับ บนนะครับก็คือไม้เราจะ กลิ่นมันจะเป็นพิเศษนะครับ มีความมั่นใจว่ากลิ่นมันเป็นพิเศษเพราะเราไม่มีสารเคมีใดๆนะครับ การในส่วนของเหมือนเปือนที่ว่ามีอยู่แล้วตอนนี้ก็เหมือนเปือนที่ว่าประสบความสำเร็จอยู่แล้วก็คือ <coughs> เขาก็ กลิ่นไม้ของเขาได้ก็คือมันก็คุณภาพ ก็คิดว่าดีแล้วนะครับแต่ว่า ไอ้ในส่วนของเราก็คือ เราก็ต้องตามเขาไว้ทันนะครับ ก็ นี่ก็ให้เล่เนื้อไม้ก่อนนะครับ นี่ก็ปลายยอดมันเป็น2ยอดนะครับเป็น3ยอด ตัวนี้ก็ผมแฟนขวดนะครับแฟนขวดแฟน ครึ่งลิตรนะครับแฟนครึ่งลิตรเต็มลิตรนะครับแฟนเต็มลิตรตัวนี้แฟนเต็มลิตร การลั่งกระตุ้น2 ปี แต่ไม้ตัวนี้มันเป็นโลกผสมนะครับมันเป็นโลกผสมมัน เพราะว่าตัวที่ผมแฟนกวด สร้างการ์ตูนที่ผมผลิตเองเหมือนกัน ซึ่งก ที่ผมเจาะรู แบบนี้นะครับเจาะรูแบบนี้กับสร้างการ์ตูนที่ผมผลิตแต่เจือคนละตัวกันนะครับ เจือคนละตัวนี่มันเป็นตัวตะเกียน มันเป็นตัวตะเกียน เป็นตัวตะเกียนยาวขึ้นมานี่นะครับ ยาวขึ้นมาประมาณนี้ ซึ่งในส่วนของด้านนี้นะครับอันนี้ก็คือ มันเป็นไม้ เรียกว่าไม้เนื้อก็ได้แล้วนะครับ ถ้าไว้นานหลายปีมันเพิ่มมูลค่ารับสูงเลยนะครับ ก็ มันจะมีความหน้าความดำมากกว่านี้อันนี้ก็ต้องปีเสร็จ อันนี้ก็ตีแฟนกวดก็คือท่านการ์ตูนตีปั๊มผลิตก็คืออีกตัวนะครับ ก็คือแต่มันมาประกอบก้าวกันโยกันได้นะครับ แต่สำคัญกับการ์ตูนมาแก่ไหนมาไม่ตายนะครับมีคลิปมีตัวอย่างให้แล่แล้ว ก็สำหรับเพื่อนๆที่ว่าสงสัยว่าไม้ตัวเล็กๆมีราคามากว่า ดีว่าก็มันอยู่ที่เนื้อมันนะครับอยู่ที่เนื้อดำไม่ดำผิวข้างในมันสะอาดไหมนะครับตามข้อมูลที่ผมไปค้นคว้ามาก็คือ สมมติว่าตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ไม้เป็นตัวเล็กแบบนี้ มันมีราคา แต่ตัวนี้ถ้าว่ามันหน้ามากก็มันมีราคาสูงเหมือนกันนะครับหน้ามาก ก็ ไม้ตัวเล็กผมก็ได้ทดลองแล้วก็ได้ตัดชิ้นไม้ออกมา แล้วกันนะครับ สำหรับที่เป็นตัวเล็กก็คือ เป็นตัว ประมาณนี้นะครับตัวประมาณนี้ก็ได้เอาชิ้นไม้ แกะออกมาแล้วกันนะครับก็ได้ ใกล้ไปที่หนึ่งแล้ว ก็ ไปแลคลิปย้อนหลังได้นะครับไปแลคลิปเก่าๆ คลิปจดก็ไปทางคลิปจดว่า เป็นคลิปยาวก็ได้ มันจะมีวิดีโอจำนวนมาก ก็มีแล้วนะครับไม้ตัวเล็ก แต่ว่า แกะเป็นชิ้นไม้แล้วก็ออกมาใกล้นะครับ ซึ่ง ได้เพื่อนได้ตำราไปแล้วนะครับ เพื่อนได้ตำราไปแล้วก็คือ เพื่อนผลิต มีไม้กฤษณาอยู่แล้วก็คือ ผลิตสร้างการ์ตูนได้ ได้จำนวนไม่จำกัดเลยนะครับและจะกระตุ้นมากแค่ไหนก็ได้ตามที่ว่าเพื่อนต้องการนะครับ ที่สำคัญก็คือ ต้นทุนได้ตำราไปแล้วก็คือ จ่ายทุนน้อยมากนะครับ คือตอนหนึ่ง กระจายงบประมาณ50 บาทนะครับสำหรับผลิตสร้างการ์ตูน ก็มีอายุการใช้งานนะครับอายุการใช้งานก็บอกไว้แล้วนะครับว่ามันหมดอายุภายในกี่วัน การผลิตการประกอบอะไรต่างๆก็คือ ก็ได้บอกแล้วบอกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ เงื่อนไขที่ว่าได้ตำราไปก็คือ ไม่ยากนะครับ มูลค่าตอนนี้ตำราก็50,000 บาทนะครับ50,000 บาทก็คือ แต่ว่า ผมก็ต้องการให้เพื่อนได้จ่าย ต้องการให้เพื่อนได้จ่ายแล้วก็การแลงตรงๆกันกับผมก็ต้องการพอได้เป็นทุน ในการทดลองมั่งนะครับการแลงตรงๆกันก็เปลี่ยนจ่าย5,000ได้ตำราไปเลยนะครับ จ่าย5,000โอนกับบัญชีแล้วก็ผมก็ส่งเอกสารไปให้เลยนะครับส่งตำราไปให้เลย ซึ่งอันไหนส่วนที่เหลือ เปลี่ยนจ่ายกรอบอาเบิร์นก็คือตัวว่าเก็บผลผลิตภายใน2 ปีข้างหน้า3 ปีข้างหน้า5 ปีข้างหน้าเปิ่นก็จ่ายกรอบอาเบิร์น นะครับ แล้วก็ เปิ่นก็จ่ายกรอบอาเบิร์นโดยแต่ว่าไม่มีสัญญาอะไรกันนะครับไม่มีสัญญาอะไรกัน ตัวนี้มันก็ ตัวตำรานี้มันก็ เกินกาดนะครับ ได้พ้นเกินกาด วิทยาศาสตร์รับรองนะครับ เพื่อนจะรู้ว่าวิทยาศาสตร์รับรองกับเพื่อนในอันตำรานะครับ ผมก็บอกได้แค่ว่า มันมีสิ่งนั้นแล้วก็มันมีสิ่งนี้นะครับอันนั้นคือวิทยาศาสตร์รับรองนะครับ ก็มีเทคนิคพิเศษ ต่างๆ ที่ว่าเก็บเกี่ยวมานะครับภายในช่วงปีนี้ ที่ว่าได้ลงมือทำ ผมทดลองจำนวนมากเลยนะครับ การต่อไปแหล่งเรื่อง การขายไม้กฤษณานะครับ การขายไม้กฤษณา ก็นี่ก็ระดับที่ว่า <coughs> มันก็เป็นปัญหากันเรื่องการขายกันตลาดก็มันมีระดับ ระดับล่างระดับกลางระดับบนนะครับตลาด การขายบางทีมันก็ต้องรอนานบางทีก็ตกกดราคานะครับ รอนานตกกดราคาตกกดราคาก็คือไม่คุ้มกับการได้ลงทุนนะครับ มันคุ้มสำหรับการลงทุน แต่ว่า เราขายตกโดยการแรงการทำงาน การแรงหลังที่พอได้ ค่าแรงมันคิดเป็นค่าแรงมันได้กำไรไม่มากนะครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันก็อยู่ที่ตลาด ระดับ ตลาดล่างตลาดกลางตลาดบนนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องกลัวในจุดนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเราสต็อกไม้ไว้ในต้นได้ ตอนเด็ก ผู้ซื้อ แต่ตกใจกันไม่ตกใจกันก็คือเราสต็อกมาในต้นได้ อย่างเพิ่มราคา ก็เราทำผลผลิตออกมาแล้วนะครับ ทำผลผลิตออกมาแล้วก็คือ เราก็เก็บสต็อกในรูปนี้ได้นะครับตั้งให้มันมีกลิ่นหอมโชยไปทางบ้านเลยนะครับ ก็เก็บใส่กล่อง แพ็คให้มิดชิดได้ก็ได้นะครับก็คือ สต็อกไว้ได้เป็นปี2 ปีก็ยังได้นะครับ แต่ว่า เราต้องพยายามเรื่องการขาย ต่อไปก็คือต้องพยายามค้นคว้าติดต่อสื่อสาร กับคนที่ซื้อนะครับ คนที่ซื้อระดับกลางๆบนๆนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนมีไม้อยู่แล้วก็10 ต้น20 ต้นก็คือ ผมว่าไม่น่าจะพลาดเรื่องตำรานี้นะครับ ตำราสร้างแก่นไม้กฤษณา คือไม่น่าจะพลาดในจุดนี้นะครับพันปลือก็เปิดสมมติว่าเพื่อนยังไม่สะดวกนะครับ ก็ ก่อนที่ว่าราคาจะขึ้น ก็คือเพื่อนมาจองในราคา มาจองในราคา50,000 บาทจ่าย5,000ได้ทุนไปจ่ายเลยก็คือเพื่อนสามารถจองได้นะครับ เพื่อนทักมาแล้วก็จอง ก็1,000 บาทนะครับให้จอง1,000 บาท ถึงกับเงื่อนไขนี้มันจะอยู่ยาวๆนะครับ เงื่อนไขนี้มันจะอยู่ยาวๆสำหรับคนที่จองแล้วนะครับ ถึงกับการขายไม้กฤษณานี่มันต้อง เป็นเพื่อการทำไม้กฤษณานี่ คือมันต้องอดทนมากนะครับบางที คนที่เรารู้จักเขาก็จะมาซื้อได้ปีละ สองครั้งนะครับ ปีละสองครั้งซึ่งเราก็ ใช้แรงงานลงมือทำไปแล้วก็ต้องรอนะครับรอ ปีนึงก็มา สงกรานต์หนหนึ่ง หรือว่าปีใหม่หนหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ คนที่ราคาสูงแต่ถ้าขายระดับล่างลงมาอีกทีก็คือเขาซื้อได้โดยที่ว่าเขาจะซื้อไม่แพงมากนะครับเพราะว่าบางทีเขาเองก็ต้อง เอาไปตั้งไว้เหมือนกันนะครับ ก็ จะรับซับซ้อนมากเลยนะครับเรื่องขายไม้กฤษณานะครับ จะรับซับซ้อนมากแต่ว่าไม่ก็ ถ้าเรามีความแข็งแกร่งมีความอดทนอยู่แล้วก็คือไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า เราก็มีอาชีพ ประจำของเราทำสวนปาล์มสวนยาง ก็มีงานก่อสร้างอะไรก็คือมันมีงานประจำของแต่ละคนอยู่แล้วอันนี้มันเป็นช่วงที่เสริมนะครับ ก็เหมาะกับชาวสวนยางสวนปาล์มนะครับตัวนี้ปลูกเสริมปลูกแซม แนะนำให้ปลูกนะครับก็คือ ช่วงว่างจากปาล์มจากยางก็คือมันจะได้มาทำตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันน่าลุ้น มันน่าลุ้นก็เพราะว่าไม้มันมีหลายเกรดนะครับมีหลายเกรด พอมีหลายเกรดปั๊บราคา สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับก็คือสมมติยกตัวอย่างตัวนี้ ผมยกตัวอย่างเป็นเปื้อนเตนะครับเปื้อนเตตาขวามือนะครับเปื้อนเตตาขวามือเราทำงาน1 ชั่วโมง เราได้100 บาท หรือระดับกลางได้500 บาท แต่ถ้าว่าไม้เกรดดีเราผลิตมาได้ ทำงาน1 ชั่วโมงเปื้อนเตเท่ากันตาขวามือเหมือนกันนะครับ เราจะได้3,000 5,000ถึงเบิ้ล อันนี้ผมเปรียบเทียบเกรดของไม้นะครับ คือไม้ที่เกรดดีก็คือ หนักหน้าจมหน้ามอมนะครับดำ ตึงไม่ดำตึงมันเป็นจะเป็นสีแดง สีน้ำตาลทั้งหมดก็แต่ว่า ให้มีความหอมไม่มีความหนักก็มันก็แพงเหมือนกันนะครับ แต่ต่อไปจากนี้ผมก็ต้องค้นคว้ากันอย่างหนักนะครับอย่างหนักเรื่องการขายไม้กฤษณานะครับ ผมต้องค้นคว้าอย่างมากเลย ก็ผมมีทีมงาน รุ่นใหม่อยู่มั่งนะครับเด็กวัยรุ่นก็คือเพราะว่าได้ช่วยเหลือกันก็มีทีมงานอยู่มั่งแล้วนะครับแต่ว่า เรื่องขายไม้แก่นไม้กฤษณานะครับในเรื่องของป่าช้าการเดินทางอะไรมันต้องปลอมเม็ดนะครับ ถึงกับ การขายไม้ถ้าทำไม้นี่ ก็เราไม่ใช่ว่าจะ ทำเสร็จจะขายได้เลยจะได้ตังค์เลยนะครับ อันนี้มันต้องมีเป็นสำรองมาอย่างมากนะครับ เป็นสำรองก็คือทำแล้วก็รอได้จังหวะได้โอกาสต่อขายได้นะครับ แต่ถ้าว่าทำแล้วแก็บขาย ก็ตกกดราคา ก็ราคาก็ได้ไม่เต็มไม่เหมือนที่คิด ก็ มันไล่มุมมองนะครับไล่มุมมองไล่รูปแบบ แต่ก็บอกให้เพื่อนๆรู้ไปก่อนนะครับก็คือได้ตำราไปแล้วสร้างแกนได้แล้วมากแล้วก็ เรื่องการขายก็เป็นปัญหาพอสมควรนะครับ มันก็ถือว่าไม่เป็นปัญหานะครับแต่ว่า มันก็ต้องรอตาม เวลาของการขายเพราะว่าสินค้าประเภทนี้แต่ก็ข้อดีนะครับข้อดีก็คือ มันไม่เสียมันไม่หนาวไม่เสียนะครับจะตกมาในตอนได้เก็บมาปนี้ได้นะครับเหมือนที่เล่นปฏิกร ตัวนี้ก็ผมว่าทำเป็นไม้โจ้นะครับเป็นไม้โจ้อันนี้ก็ต้านตัง ก็คือ ก็เป็นไม้โจ้ ก็มีผมก็ติดต่อไปก็คือราคาไม่แพงมากนะครับตัวนี้ไม่แพงมากแต่ว่า เพราะว่ามันก็ติดตัวนี้อยู่แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็น่าจะพอได้นะครับน่าจะพอได้อยู่ มันเป็น ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับมันเป็นเสื้อบางนะครับเป็นไม้ตะเคียน โตๆแบบนี้แต่ว่ามีน้ำมันนี่ก็คือน้ำมันนะครับ ซึ่งอันนี้เนื้อตีดีอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเนื้อตีดี เป็นเนื้อดำดี ก็รวมไปถึงยอดเลยนะครับ ลูกผสม เจือตะเคียนกับเจือไม้เนื้อนะครับ คืออันนี้อยากว่าไม้เนื้อนะครับเพราะว่าด้านในนี้ถ้าพอเราปั้นออกมาเม็ดก็มันเป็นผิวไม้ที่ว่า ทำความสะอาดได้นะครับ มันจะเป็นผิวไม้ เป็นผิวน้ำมันเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือมันจะเป็นผิวไม้เนื้อแข็งนี้ก็คือเป็นไม้ตะเคียนที่ข้อมูลก็อยาก ก็เพื่อนมาเลยเพิ่มเติมนะครับเรื่องตำราตักมานะครับ ไม้กฤษณาก็ มีตอนแรกก็อยากพอสมควรนะครับอยากพอสมควร ผมคิดว่าผมทำไมทดลองจริงจังก็คือถ้าไม่มีตำราตัวนี้ก็เป็นเรื่องยากมากนะครับพอเราไปซื้อสร้างการ์ตูนก็เหมือนเปื่อนก็ ซื้อมาแล้วก็มันการ์ตูนได้หน่อยซื้อมาแล้วก็ ไม่รู้ก้าวแกนจริงไหมก็ถ้าก้าวแกนจริง ก็ดีไปนะครับถ้าไม่ก้าวแกนจริงก็ไม่ตายเลยนะครับ ไม่ก้าวแกนไม่ตาย แรงงาน ทุนต้องเสียนะครับก็ เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่ก็หมายถึงว่ามืออาชีพที่เขามีอยู่แล้วก็มีนะครับถ้าเข้าถึงคนที่ว่ามืออาชีพก็คือโชคดีไปนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนอยากต้องการเป็นมืออาชีพเองก็คือเอาตำราไปเลยนะครับเอาตำราไปเลยใกล้กล้องเราผมกันนี่ ใกล้กล้องใช้อาปั้น เอาตำราไปใช้เลย นี่ผิวเปลือกนอกผิวด้านนอกนี่ก็มันมีน้ำมันนะครับดำเหมือนกัน ก็เพราะว่า พอจะแล่เป็น ช่วยห้ามได้นะครับนี่ก็กลิ่นนมนะครับกลิ่นนม มีกลิ่นนม อันนี้เลยด้านนี้มัน ลูกผสม ไม้เนื้อกับตะเคียน ผมก็อยากไม้ผมก็ได้ยินมาจาก ทางโซเชียลนะครับ ทางโซเชียลก็คือ มันก็มีอยู่ ผมแลเป็นราวๆสัก เป็น3 หมื่นวิดีโอได้นะว่า ก่อนเขียนตำราผมค้นคว้าเรื่องนี้อยู่ 3 ปี ผมไม่ลงมือทำเกี่ยวกับไม้กฤษณาเลยผมไม่ลงมือเจาะอะไรเลยผมเลย3 ปี ถึงว่าผมแลวิดีโอจำนวนมาก ถึงว่าพอว่า เอ็นคลิปต่างชาติเอ็นคลิปคนไทยคนนั้นแรงมันนี้คนโน้นแรงมันนี้ ถึงมาประมวลผลกัน มาประมวลผลแล้วก็มันเหมือนว่า เว็บหนึ่งก็คือมันเข้าใจระบบทั้งหมดเพราะว่าต้นไม้ก็คือเข้าใจเรื่องต้นไม้ก็เรื่อง การซ่อมแซมตัวเองของต้นไม้ ก็คือมันเว็บมาก็พอเข้าใจตั้งระบบก็คือ ก็เขียนตำราออกมาได้นะครับเพราะว่าเข้าใจตั้งระบบ ก็มีการทดลองไม่ตกน้ำมันนะครับ มีการทดลองไม่ตกน้ำมันก็คือ ก็มีอยู่สองแบบนะครับไอ้ไม้ตกน้ำมันสองแบบ แบบเจาะรูให้มีความชื้น แล้วก็แบบใส่เชื้อจำนวนมากนะครับ ใส่กลางหลาง ใส่กลางบน ห่างกันประมาณคืบสองคืบก็คือใส่จำนวนมาก เชื้อเล่นขึ้นเล่นลง ทางข้างบนข้างล่างเล่นขึ้นเล่นลงก็คือ ระหว่างที่เชื้อเดินระหว่างที่เชื้อเดินก็คือ ไม้มันจะตายนะครับถ้ามันไม่สกัดน้ำมันออกมาป้องกันไม่ให้เชื้อลุกลามนี่ไม้มันจะตาย ซึ่งก็เลย มันก็กลั่นเป็นน้ำมันออกมามาสกัดไม่ให้เชื้อลุกลามแล้วก็อุ้มลมไม่ให้เชื้อลุกลามก็เลยได้น้ำมันตีหน้า อันนี้นี่การทดลองไม่นะครับแต่ ผมว่าเป็นไปได้มากเลย ทดลองกลางไม้นี่เพราะว่าผมเลยไปจำนวนมากผมเห็นแล้วรูปร่างแต่ว่า ไม้มันจะตกน้ำมันทั้งต้นมันใส่เชื้อได้มาก ซึ่งก็ใส่ไปแล้วมันไม่ตาย ต้นไม้ไม่ตาย ซึ่งก็มันจะได้ออกมาคล้ายๆนี้นะครับ แต่ว่ามัน พอได้ไม้มาแล้วทีหลังมันจะเป็นไม้ลำแบบแบนต่อ3 นิ้ว4 นิ้ว ขึ้นลงยาวมันจะทำไม้นะครับหรือว่าเป็นก้อนกลมแต่ตอนนี้คอย ขึ้นลง ผ่านไปเม็ดต่างต้น ที่ผมเคยเห็นในคลิปนะครับผ่านไปเม็ดต่างต้นเต็มต่างต้นเลย ก็คือ ถึงเวลานั้นเราทำงาน อายนะครับอายว่าตัวนี้เป็น10เต๋าเลยนะครับอายว่าตัวนี้เป็น10เต๋าอันนี้มันใช้เวลา ก็ความละเอียดอ่อน ก็เปลี่ยนก้าวมาอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็แต้มอีกนิดเดียว ที่ผมประจำมันต้องแต้มสักนิดหนึ่ง ก็คือเพื่อนๆแต่ว่าเครื่องมือไม่พร้อม เครื่องมือเพื่อนไม่พร้อมชาวบ้านบันได ตึงก็ ไม่มีคนแต่ไว้ขึ้นแต่สูงได้ก็คือ ได้ตำราไปแล้วไอนะครับได้ตำราไปแล้วไอก็คือ มี10ตอน100ตอน5ตอนได้ก็ไม่ว่าตอนเดียวก็ไม่ว่านะตอนเดียวก็เอาไปได้ตำรา เพราะว่าตอนเดียวไม่ขึ้น เฮ้ยตอนเดียวน่าจะไม่ได้ตอนเดียวเดี๋ยวก็ช่วยวิธีอื่น ไอ้ตักมากกันแล้วกันเดี๋ยวก็ช่วยวิธีอื่นตอนเดียว สมมติว่า10ตอนปนี้ก็คือเพื่อนไม่มีความพร้อมแต่ว่าถ้า จะจอการ์ตูนแล้วแหละ ก็คือเพื่อนจ่าย ควานก็ได้ จ่ายฟันขนาดเล็ก จับเจาะรูเจาะรอบต้นเลยตั้งต้นเลย เจาะระดับ3 เมตรลงมา คือว่าบางทีเราก็ทำบันไดทักกันร่องกันพอ ก็ซับได้ตั้งต้นเลยให้เป็น ระเบียบเรียบร้อยเป็นแต้วเป็นแนวก็ได้หรือว่าซับเละเทะไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผลิตสร้างการ์ตูนตัวนี้ ไปราดรถชีด ทุนไม่ต้องจ่ายทุนมากแล้วอะไรเพราะว่าเปิดผลิตได้เองแล้วถือว่าเอาวัสดุมา ผลิตเองแล้วก็ ซับตั้งต้นแล้วก็ฉีดราดรถ ซับไป5ตอน10ตอน ก็ปกติลั่งเผื่อนไป ตะกัดออกมา ไปซับออกมานะกับปิ้วด้านนอกปะนี่ ก็ ซับ เอาส่วนที่เป็นแกนปิ้วด้านนอกโดยที่ไม่ต้องก่อนต้นนะครับ ก็รวบรวมไม่ได้สักครึ่งโล4 ขีด 5 ขีดครึ่งโล2 โลได้ปะนี้ก็คือ ก็ใกล้มีรายได้นะครับโดยที่ไม่ต้องโกนแล้วก็ไม่ต้องล้มไม้นะครับ มีความปลอมแล้วปกติลั่งก็ว่าขึ้นจอดอันบนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ คือมันพิสูจน์ได้เอาไปซีดชีดเอาไปราดรถตีแปรก็คือก้าวแขนนะครับถึงเอาวิธีการที่เอาแขนออกมา มันเป็นตัว เล็กๆก็เอามาแต่งเป็นชิ้นแบบนี้นะครับนี่มันผิวด้านนอก ผิวด้านนอกนะครับนะ พอซับแล้วฉีดราดรถแล้วก็มันจะเป็นแกนมันก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ได้ดำประมาณนี้ ด้านนอก ก็เราแก่ซับนี่ซับแล้วก็ สกัดออกมานะครับซึ่งก็เป็นรอยชิ้นปั้นชิ้น เอาชิ้นแบบนี้แหละเป็นรอยชิ้นปั้นชิ้นก็ไม่ถึงปั้นชิ้นก็ได้สักทำได้รอยชิ้นก็คือ ได้สักครึ่งโล หรือว่าสักโล คือ3 ขีดก็ยังเจอนะครับ ก็มาถึงทำให้แววแบบนี้ รุ่นไหนสีดำแบบนี้ กาด้านนี้ไม่ต้องก็ได้แล้ว คือไม่ต้องรุนออกก็ได้แล้วด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็รุนแบบนี้ก็คือมันเป็นงานที่ทำง่าย แล้วก็มีรายได้ไปพลางๆ นะครับ ก็เพื่อนคำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทักมา คือนี่มันคือเรื่องจริงนะครับ ให้ความมั่นใจเพื่อนๆ อันนี้มันคือเรื่องจริง นี่มันคือเรื่องจริงที่ว่าเพื่อนจะได้สร้างแก่นไม้กฤษณานะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับนะ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้แลมุมสวยๆ สักมุม อันนี้ก็มันเป็นเนื้อออกน้ำตาล อันนี้สีดำ อันนี้ก็เนื้อสวยหอมมากนะครับ บ้านหอมเลย เพราะว่าเดินไปเดินมา มันจะมีกลิ่นโชยอยู่ตลอดเวลาเลย ก็คลิปนี้สวัสดีครับ คลิปนี้สวัสดีครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม นี่ทำคลิปเสร็จต้องรับเบ็ดแล้วนี่ ผมจะได้รับเบ็ดตัดยาง ไม่รับเบ็ดตัดยางที อันนี้มันเป็นการทดลองนะครับ เป็นการทดลอง อาชีพหลักก็คือตัดยางไปก่อน ก็คลิปนี้สวัสดีครับ